ไม่อยากเชื่อว่าผมจะได้มาอยู่จุดนี้อ่ะ เฮ้ยผมยิงประตูได้ทุกคนในนามนารายยูไนเต็ดทุกคนความฝันของเด็กคนหนึ่งอ่ะ สุดยอดจริงอ่ะ แฟนบอลบอก วันนี้นะครับเรามีแข่ง pre-season อีกแล้วนะฮะเป็นเกมอุ่นเครื่องระหว่างนารายูไนเต็ดนะฮะเปิดบ้านเจอ เอฟ ซี ยะลาทุกคนนะเขาจะเดินทางมาแข่งที่สนามรือสอทุกคนก็เราจะเดินทางไปด้วยรถบัสคันนี้นะฮะแล้วก็ไปถึงสนามแล้วก็มาแข่งกันนะฮะทุกคนน่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆทุกคนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ Hi
Salam alaikum.
วะอะลัยกุมสลาม
¿Todo bien? ¿Todo bien?
Good
¿Todo bien?
Good
Bien.
Bien
Ok.
Bien Next word how to say uh like what's your name?
¿Cómo, cómo te llamas?
Huh?
¿Cómo
Como
te
te
llamas?
llamas? Como te llamas?
Bien, Juan, Juan.
And
¿Y vos? Juan. ¿Y vos? Juan. ¿Y vos?
yours Fizat.
Lisa.
Yours Fizat.
And you, and you. ¿Y vos?
อ๋อภาษาสเปน
Pasas a Pasa Argentina.
อาร์เจนตินาอ่าอาร์เจนตินาวันละคำนะหนึ่ง อี พี หนึ่ง หนึ่ง word โอเค
ใช่ครับ
<laughs> โอเค เรามีครูสอนภาษาด้วยเราได้เรียนรู้ภาษาไปด้วยสังเกตดูดีนักบอลนาราแต่ละคนนะจะมีแก้วกาแฟอยู่ในมือเห็นปะทุกคนมีกาแฟหมดเลยในมือใช่ไหม
อ่าเอา
ติดกาแฟไหม
ติดกาแฟ
อย่างนี้ผู้บริหารน่าจะต้องมีเครื่องทำกาแฟสักเครื่องตั้งไว้เออ
นะ เอาไว้ที่สนามนะ ใครมาปุ๊บทำกาแฟเลยไอ้นี่
ได้ เชื่อเชื่อว่าบอสดูอยู่อยากจะบอกอะไรบอสไหม
นะ เครื่องกาแฟสักเครื่องหนึ่งก็ยังดีเฮ้ย
เออ เอ้ยโอเค <laughs> จริงๆด้วยเห็นไหมแต่ละคนมีมีหมดเลยอะดูแม้แต่โค้ชยังมีเลยอะ ผมเห็นว่าในทีมเราแต่ละคนถือกาแฟหมดเลยอะมีอะไรอยากจะบอกบอสสักสักหน่อยสักหน่อยไหมบอสดูคลิปนี้อยู่
ใช่ เอ่ออยากจะบอกให้ฟีซาร์เลี้ยงกาแฟด้วยครับมาสายอีกแล้วครับวันนี้
<laughs>
ไม่ต้องตัดนะไม่ต้องตัดนะอย่าตัดนะ
อ่ะ
อย่าตัดนะ
อ่ะไม่ตัด
เออ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวม้วนเดี๋ยวม้วน
โดนเองนะ
<laughs> เดินเองไปเดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันทุกคน โอ้วันนี้ผมพลาดนะผมมาสายแล้วก็กางเกงไม่เหมือนเพื่อน <laughs> ผมยังไม่ได้กางเกงไง โอเคตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะทุกคนก็จะเดินทางไปรีสอร์ทน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงเอง แล้วก็ก่อนเกมเนี่ยน่าจะมีแวะที่ไหนสักที่หนึ่งเดี๋ยวเราก็ค่อยเปิดกล้องอีกทีนึงแล้วกันนะดูบรรยากาศในรถดิ แต่ละคนเขาก็จะใส่หูฟัง รีแลกซ์กัน ตอนนี้นะฮะก็เหมือนเราจะมาถึงที่รีสอร์ทแล้วนะแต่ว่าเราจะแวะที่โรงงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะเหมือนมาเยี่ยมชมหน่อยนะใช่ตามมาครับทุกคน Hand in hand ครับ นี่ดู ลายเซ็นรัศมีแข ที่นี่เหมือนเป็นโรงงานเสื้อทุกคนนะก็จะมีเป็นพี่ๆเขากำลัง
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เย็บผ้าอะไรอยู่นะ
แฮนีแฮนดือสอขอต้อนรับทีมบริหารและนักกีฬา
สโมสรนรายูไนเต็ดด้วยความยินดียิ่งครับ
สโมสรนรายูไนเต็ดด้วยความยินดียิ่งค่ะ
อูไบครับอูไบ
เอ้ยยัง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 ใจเย็น
คนนี้ไฮไลท์เลยครับสามทับสิบสองครับร้านกาแฟของเขานะครับไปอุดหนุนกันได้อยู่ที่นราธิวาสนะครับอานนท์สันหมาดครับ คนนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นหน้าเขานะครับเขาเป็นเป็นคนดังของนราธิวาสเลยนะครับฟีซาร์ครับฟีซาร์
ครับ
ฮวนครับฮวนมาจากอาร์เจนตินาครับ
<laughs>
ก็มีความยินดีที่จะนำเสนอนะครับปีนี้เราได้เราได้ศูนย์หน้าของเรามาอีกหนึ่งคนที่เป็น จากบราซิลนะครับไคโอครับ นะครับก็ ในส่วนของแฮนด์อินแฮนต่อได้ด้วยนะครับ
คุยอะไรนะครับ
อะไรนะครับเอาที่ฟีซาร์อยากคุยเลยครับมีแฟนแล้วหรือยังอะไรยังไงบอกได้เลยครับ
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับก็วันนี้เป็นเกียรติมากครับที่ได้เข้ามาชมในโรงงานนะครับได้มาดูอะไรอย่างนี้นะครับที่แรกตอนที่ผมได้รับเสื้อเนี่ยผมนั่งดูแล้วนะว่าเอ้ยทำไมเสื้อปีนี้สวยจังก็ได้รู้แล้วว่าเป็นฝีมือของพี่ๆทุกคนครับก็ขอบคุณมากๆนะครับ <laughs> ใช่ผมมองเห็นฝั่งนู้นโอ้เสื้อเราทำที่นี่ถึงว่าทำไมมันถึงดีขนาดนี้ครับ ครับก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มาเยือนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีแมตช์แรกนะครับอย่างที่ท่านนายกได้บอกนะครับเจอกันนะครับขอบคุณมากๆครับ
ตัวแทนของ
ดูดูตากล้องตากล้อง
นักฟุตบอลและก็โค้ชนะครับนั่งที่จักรหน่อยครับ
<laughs> เขาไม่ได้บอกล่วงหน้าเลย
ขอสามคนนะครับ ขอสามคน
โอ้ดู ดูเป็นเสื้อบอลนารานะบนโต๊ะเห็นไหมสีเหลืองอะที่โค้ชใส่อะ อ่า นี่คือเสื้อสีดำเสื้อของทีมเราสีดำนะนั่นก็สีเหลืองอันนี้คือโรงงานจริงๆนะเสื้อบอลนาราปีนี้คือทำที่นี่ผมเพิ่งรู้เหมือนกัน อันนี้คือกำลังเย็บเลยนะทุกคน เห็นปะเดี๋ยวผมพามาดูโรงงานหน่อยทุกคน นี่ทุกคนดูอันนี้คือเสื้อที่เราใส่อยู่นะอ๋ออันนี้เป็นแบบนี้ ของเราเป็น เป็นอย่างนี้แต่ว่าในนี้เป็นแบบพิมพ์ลาย คือไม่ได้มีแค่เสื้อบอลนาราทุกคนนะเสื้ออย่างอื่นก็มีนะทุกคนเป็นโรงงานใหญ่มากอ่ะอันนี้ก็เป็นเสื้อบอลนาราเหมือนกันเสื้อซ้อมนะครับ เนี่ยเสื้อสีเหลืองทุกคนดูใส่กล้องครับสวัสดีครับ นี่ทุกคนดู นี่คือเสื้อเสื้อที่เราใช้แข่งจริงๆนะโอ้ก็ทำที่นี่นะดูดูอุปกรณ์ผ้าทุกคนเยอะมากเลยนะ ผ้ามีแบบเยอะมาก ได้ได้ครับมา มาถ่ายรูปกันเลย <laughs> ได้ได้ได้กล้องไหนกล้องไหนครับ กล้องนี้นะครับ เสร็จแล้วทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสแล้วก็ไปต่อที่สนามนะฮะแล้วก็ลงวอร์มแล้วก็เตรียมตัวสู่การแข่งขันนะ โอเคทุกคนมาถึงสนามแล้วนะเดี๋ยวเราจะไปลงสนามกัน ตอนนี้แฟนๆก็เริ่มมาทุกคนนะส่วนผมไปมองในสนามเนี่ยเห็นว่ามีกิจกรรมสำหรับเด็กๆกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่เดี๋ยวเราไปแจมหน่อยดีกว่ามา ตรงนี้เป็นเหมือนคลินิกฟุตบอลนะทุกคนแบบว่าสอนบอลกับเด็กๆนะซึ่งเมื่อกี้เรามาไม่ทันเพราะว่าเราไปที่นู่นไงใช่เมื่อกี้เขาจะมีทีมงานสตาฟนะฮะของทีมนารายยูไนเต็ดแล้วก็ผู้เล่นบางคนนะฮะก็จะมาสอนเด็กๆเมื่อกี้นะตามฐานต่างๆจะมีเป็นกรวยวางอยู่นะแต่ว่าเรามาถ่ายไม่ทันไงเพราะว่าเราเราไปที่นู่นไงมันมันแยกแยกร่างไม่ได้ไงทุกคนเรามีอยู่คนเดียวนะไม่เป็นไรเรามาเรามาอีกทีนึงก็ตอนเสร็จไปแล้วนะตอนนี้เขากำลังปิดพิธีแล้วเด็กหน้าแบบ นะมาบอก เห็นไหมไม่อยากจะโม้ทุกคน มาเซ่มาเซ่มาเซ่
โจแดน
โอเคโอเค เต็มที่เต็มที่เต็มที่
Ajilah, ajilah, ajilah.
อายุดุสลาไปอายุดุสลา หนูไม่อาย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 เลยไม่อายเลยไม่อายเลยโอเคโอเคไปเอาน้ำไปเอาน้ำไปเอาน้ำก่อนนะโอเคโอเค
เดี๋ยววันนี้เดินทางมาถึงแน่นอนครับเดี๋ยวเราเชียร์กันเต็มรูปแบบแน่นอนจังหวัดนราธิวาสครับ
ตั้งใจซ้อมบอลนะโตขึ้นจะได้เป็นนักบอลนาราโอเคนะ ไอ้ก้องครับ สุดยอดมาก
อ่า
ขอบคุณมาก
ได้แล้ว
<laughs> คนเรียกคนเรียกแล้วคนเรียกแล้ว
นะแล้วก็สตาฟนะกันครับขอเสียงปรบมือด้วย
เอาจริงเวลาน้องๆมาทักทายอย่างเงี้ยผมจะจับมือด้วยทุกคนเลยเพราะว่าผมรู้ดีว่าเวลาเขาได้เจอแบบไอดอลของเขาหรือว่าแบบเจอคนที่เขาชอบอะนะแบบมันได้แรงบันดาลใจอะทุกคนเนาะเหมือนเวลาผมไปเจอกับพี่ตั้มธนบูรณ์ไปเจอพี่เจชนาทิพย์อะไรเงี้ยทีมชาตินะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยได้รับแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยเวลาผมเจอน้องๆมาทักทายอย่างเงี้ยผมก็จะจะให้เวลา และผมยิ่งยิ่งเน้นย้ำนะว่าตั้งใจซ้อมนะตั้งใจซ้อมนะตั้งใจซ้อมนะนั่นแหละทุกคนเป็นแรงบันดาลใจให้กันแล้วกันนะไปเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกัน ตอนนี้ผมก็แต่งตัวเสร็จแล้วทุกคนนะก็จะลงไปวอร์มแล้วนะไป แฟนบอลเริ่มมาแล้วทุกคนดู เขาจะแบ่งเป็นสองวงนะวงแรกก็คือเล่นลิงชิงบอลนะแล้วก็อีกวงหนึ่งก็คือสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนะฮะเขาก็จะไปไปเรียนรู้แบบซ้อมเทคนิคอะไรประมาณนี้นะก็คือเขาจะเขาจะแยกกันนะ ตอนนี้เราวอร์มเสร็จแล้วนะก็จะถึงเวลาเข้าใต้อุโมงค์เพื่อออกมานะฮะก็แฟนบอลเริ่มเต็มเต็มแล้วนะ มีแฟนบอลนาราด้วยเอากลองเอาอะไรมาเชียร์สุดยอดมาก เดี๋ยวเราไปเอาชุดไปหนึ่ง
โอ้โหนี่ครับตารันนี่น้อง Fizart Vlog นี่ไอดอลลีกของนราธิวาสเรานะ
โดนแซวแล้วโดนแซวแล้ว
โอ้โห ลงปุ๊บทีมได้ประตูปั๊บครับชนะเลย
โอ้แสดงว่านะ
ไม่แน่นัดนี้อาจจะลงได้เออ
โคตรเขินเลย เดี๋ยวไปเอาเสื้อก่อน คือเสื้อสีเหลืองหมายเลขห้าสิบห้าที่ผมใส่ในแมตช์ที่แล้วอ่ะทุกคนพอจบเกมใช่ป่ะผมก็เอาเสื้อตัวนั้นไปประมูลเพื่อจะไปมอบให้กับแฟนบอลที่เสียชีวิตอ่ะทุกคนใช่ก็เลยก็เลยแบบไม่มีเสื้อนะก็ปิดประมูลไปที่ สามพันสองร้อย บาทนะถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงอยู่นะแล้วก็ไปมอบให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตทั้งหมดเลยนะอันนี้เป็นบูธนาราทุกคนนะถ้าใครอยากจะมาซื้อก็ซื้อได้ สามร้อยยี่สิบเก้า สี่ร้อยยี่สิบเก้า แบบนี้สี่ร้อยยี่สิบเก้าแบบที่นักเตะใส่เวลาแบบไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยขึ้นรถบัสอะไรเงี้ยนะเดินทางอันนี้แขนสั้นใช่ไหมครับ แขนยาว แขนยาวบวกห้าสิบบาทนี่สวยนะที่ผมใช้เดินทาง มีของเด็กด้วยทุกคนน่ารักมากอ่ะซื้อให้น้องผมก็น่ารักนะอาโจ๊ดอะไรเงี้ยนะ ของเด็กเท่าไหร่ครับ สองเก้าเก้า สองเก้าเก้าตอนนี้นักเตะก็จะออกแล้วทุกคนนะเข้ามาต่อแถวกันที่นี่ นี่ได้มาแล้วทุกคนเสื้อใหม่ Fizart Vlog หมายเลขห้าสิบห้าเฮ้ยสุดยอดอ่ะ ผมได้เห็นบรรยากาศแฟนบอลเยอะแบบเนี้ยแล้วเราได้อยู่ในสนามอ่ะโคตรเป็นความฝันหนึ่งของผมเลยนะตอนนี้ผมตัวเล็กๆนะผมก็ตามไปดูบอลนาราแบบนี้แหละก็จะไปคิดว่าวันนึงเราโตขึ้นเราจะได้มีโอกาสได้มาอยู่ในจุดเนี้ยซึ่งใช่เราเราก็ไม่ใช่ตัวหลักหรอกนะแต่แบบอย่างน้อยเราได้มาอยู่ในทีมเราได้ช่วยทีมอยู่แล้วเออรู้สึกแบบรู้สึกแบบภูมิใจจริงนะแบบดีใจจริงนะได้มาเห็นบรรยากาศแบบนี้ในมุมเนี้ยนี่ขนาดนอกบ้านนะถ้าเป็นในบ้านเราอะที่แบบว่าในสนามอบจนราธิวาสเลยอะน่าจะเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่แบบน่าจะดีมากเลยนะสุดยอดมากแฟนบอลนาราโอเคไปนั่งไปนั่งหาที่นั่งกัน ไปเจอ วันนี้ถ้ายิงได้นะลงสนามวันเดียวอะยิงได้เดี๋ยวเลี้ยงกาแฟให้
ทั้งทีมเหรอ
เฮ้ยหนึ่งคนก่อน
เอ้ยจับมือเก
ยิงนะ
ยิง
แล้วถ้ายิงไม่ได้อ่ะ
ยิงไม่ได้เลี้ยงกาแฟกลับเอ้ยไม่ปืนปืนเออ
วิดพื้นวิดพื้นนะเออวิดพื้นโอเคได้เดี๋ยวมาดูกันหนึ่งลูกนะ
ถ้าถ้าถ้าได้ลงไง
ถ้าได้ลง <laughs> ได้ลงอยู่แล้ว
ตามน้ำ
ตัว ตัวทำลายเกม
เอ้า
ยิงลงไปปุ๊บอันตรายเลย
ไหนบอกมามา
สุดยอดแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูกันนะฮะวันนี้ผลจะเป็นยังไงทุกคน ไคโอไคโอไคโอยิงอีกแล้ว นารานำแล้วนะหนึ่งศูนย์จากลูกยิงของไคโอเพื่อนเราอีกแล้วทุกคนสุดยอดมากคนเนี้ยเขาง้างเท้าทีไรนะมีลุ้นมากๆเลยอะแบบเขาแบบน่ากลัวมากเลยอะแบบคมมากๆเลยนะใช่ก็ดูกันต่อครับทุกคนแฟนบอลนี่แบบดีใจเลยนะ โฮเลยอะเมื่อกี้สุดยอดมากขนลุกเลยอะ ไคโอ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  โอ้ สองศูนย์ ไคโออีกแล้ว โอ้โห สองศูนย์แล้วครับทุกคนลูกนี้บอกเลยว่าสวยมากๆนะตั้งแต่บางอันนันสันมาแล้วอะลากเลื้อยคนเดียวแล้วก็เปิดมาแล้วก็สุดท้ายไคโอเป็นคนที่แบบทำให้บอลเข้าประตูไปทุกคนสุดยอดมากทุกคนสองศูนย์ ไคโอไคโออีกแล้วทุกคนไคโอแฮตทริก โอ้สุดยอดเลยทุกคน แฮตทริกแฮตทริกแฮตทริก ไคโอไคโอ ไคโอสี่ลูกคนเดียวทุกคนโคตรโหดนะตอนนี้สี่หนึ่งแล้วนะสุดยอดมากเลย ดูกันต่อครับทุกคนอาจจะห้าลูกก็ได้นะ สุดยอดจริงอ่ะ แฟนบอลบอก
แต่เป็นดีครับ หลาแล้วมาที่อุบัยอุบัยเปลี่ยนแกนมาแล้วโอ้โหลงสองและลงทิศกันกระเปิดมาไม่รับด้วยมาแล้วปีศาจเปิดขึ้นมาแล้ว ปีศาจ กาแฟฟรี ห้าประตูต่อหนึ่งโอ้โห ปีศาจยิงได้ครับพี่เอ๋ยปีศาจแล้วก็จบเกมกันไปเลยครับคุณผู้ชม
ทุกคนครับผมเพิ่งนึกได้ว่าถ้าผมยิงเข้าอ่ะผมต้องเลี้ยงกาแฟทั้งทีมเว้ยเออว่ะ เมื่อกี้ตอนยิงได้ผมลืมไปเลยเรื่องนี้เพราะผมผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อว่าผมยิงได้อ่ะผมลงมาแค่นาทีสุดท้ายหลายๆอย่างมันทำให้เข้าทางแล้วก็ยิงได้ เฮ้ยผมยิงประตูได้ทุกคนในนามนรายูไนเต็ดทุกคนความฝันของเด็กคนหนึ่งอ่ะเฮ้ย ไม่อยากเชื่อแต่ผมต้องเลี้ยงกาแฟเพื่อนทั้งทีมไม่เป็นไรไม่เป็นไร เลี้ยงกาแฟมันเรื่องเล็กแต่ผมทำประตูได้ทำเล็กละ นี่นี่นี่มามา
โอ้โหนะฮะวันนี้
อะไรนะอะไรนะ ทั้งทีมกาแฟทั้งทีม เมื่อกี้เมื่อกี้เพชรตั้งใจส่งหรือว่าอะไร
ตั้งใจดิตั้งใจดิ
จริงเหรอ ต้องเลี้ยงกาแฟทั้งทีมแล้วนะ โอ้โหกาแฟทั้งทีมทุกคน
ตุ้มหนึ่งหกนรายูไนเต็ด
ได้ถ้วยด้วยได้ถ้วยด้วย
เจอกับที
ผมไม่อยากเชื่อว่าผมจะได้มาอยู่จุดนี้อ่ะเกินฝันมากเลยทุกคน ประมาณนี้ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยกันหลังเกมแต่ผมว่าจะไม่ถ่ายเลยเพราะว่าแบตผมใกล้จะหมดผมก็อาจจะแบบค่อยไปก่อนอีกทีหนึ่งหรือไม่ก็ถ่ายด้วย iPhone นะเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะ แม่บ้าน เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง โอ้โหสุดยอด โอ้มาเซ่มาเซ่ สุดยอดสุดยอด โอ้กองเชียร์สุดยอดมากที่นี่ ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนคลิปนี้ผมบอกเลยว่าว้าวมากๆเป็นความรู้สึกที่ผมรู้สึกว่าน่าจะจดจำไม่ลืมเลยนะทุกคนสำหรับการยิงประตูให้กับทีมนรายูไนเต็ดนะครั้งหนึ่งในชีวิตนะก็ไม่รู้ว่าโอกาสมันจะมีอีกหรือเปล่า <laughs> คือตอนนี้มันเป็นช่วงอุ่นเครื่องไงเดี๋ยวพอลีกเปิดอะโอกาสที่จะลงสนามมันก็จะน้อยแล้วสำหรับผมนะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ว่าแบบเก่งถึงขั้นจะได้ลงไปเล่นในสนามไทยลีกอะไรเงี้ยผมก็แค่แบบมาซ้อมกับทีมแล้วก็ได้มาเล่นช่วง pre-season ช่วงอุ่นเครื่องอะไรเงี้ยนะใช่ผมก็รู้สึกพอใจมากๆคือการที่ผมมาอยู่กับนราเนี่ยมันไม่ใช่ว่าผมมาอยู่เพื่อที่จะเบียดแย่งชิงตำแหน่งลงตัวจริงไปช่วยทีมผมไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าผมเป็นยูทูบเบอร์หลักๆแล้วผมคือยูทูบเบอร์ผมไม่ใช่นักบอลอยู่แล้วใช่ไหมผมรู้แล้วเรื่องนี้ผมก็เลยแค่มาอยู่กับเขาเพื่อที่จะฝึกฝนพัฒนาตัวเองอนาคตผมเล่นไอดอลลีกสามผมก็อาจจะได้แบบเอ้ยเก่งขึ้นอะไรเงี้ยผมคิดแค่นี้เองแต่ถ้าได้ลงสนามก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตอย่างเช่นวันนี้ได้ลงไปสองนาทีสุดท้ายแล้วก็ยิงประตูได้ก็ก็เป็นกำไรชีวิตเป็นความทรงจำที่จดจำไว้นะครับทุกคนใช่นั่นแหละคือความความเจตนาของผมนี่ผมย้ำบ่อยมากนะเพราะว่ามันจะเริ่มมีคอมเมนต์บางคนที่แบบว่าบอกว่าเอ้ยผมไม่เหมาะกับการเล่นไทยลีกนี่ผมผมจะบอกให้รู้ว่าไม่ใช่ว่าผมจะมาเล่นไทยลีกผมแค่มาร่วมซ้อมกับทีมไทยลีกผมก็ได้ช่วยเขาเขาก็ได้ช่วยผมแล้วก็เติบโตไปด้วยกันก้าวไปด้วยกันนะก็สุดยอดมากทุกคนประมาณนี้ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ
เส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝัน